สวัสดีครับ ผมพญาอีสานช่างไฟฟ้าอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ เป็นอีกหนึ่ง EP หนึ่งนะครับ ที่เรามาแก้ไขปัญหาที่เจอกันนะครับ โอเค เริ่ม วันนี้มาพามา แก้ปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับ ที่ ช่างหลาย ๆ ท่าน พบเจอนะครับ ก็คือ บล็อก หรือกล่องกันน้ำ ของนาโนนะครับ ไซส์6นิ้วคูณ6นิ้วนะครับ ปัญหาที่เราเจอเนี่ย คือ เวลาเราใส่น็อตเข้าไปเนี่ย น็อตมันจะใส่ได้ประมาณนี้ แล้วมันจะปิดฝาได้ไม่สุดนะครับ พอมันปิดฝาได้ไม่สุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องย้ำเข้าไปนะครับ พอเราย้ำเข้าไป บางครั้งเนี่ย บางจุดเนี่ย มันเข้าไปได้นะครับ มันเข้าไปสุด แต่ว่าปัญหาที่เราจะเจออีกก็คือ ตอนที่เราคลายน็อตออกนะครับ พอเราคลายน็อตออกเนี่ย มันคลายไม่ได้ พอมันแน่นเนี่ย ไขควงเนี่ยมันจะไปรูด เลย รูดตัวนี้ ทีเนี้ยยิ่งออกไม่ได้เลยนะครับ ต้องเจาะออกอย่างเดียวนะครับบางทีก็เปิดฝาไม่ได้เลยนะครับ โอเค นี่ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เกลียวที่โรงงานเขาให้มานะครับ เกลียวที่โรงงานเขาให้มาเขาจะให้มาประมาณสัก3-4เกลียวนะครับ 3-4เกลียวนะผมมีภาพนิ่งอยู่โอเคแล้วก็ ไอตัวน็อตเนี่ยมันต้องเข้าไปเกือบสุดเพื่อที่ว่ามันจะดึงฝานะครับ ดึงฝาตัวนี้ลงไป ให้มัน สนิทนะครับ กรณีที่มันอยู่ข้างนอก มันจะต้องสนิทเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ วันนี้ ผมจะมีตัวช่วยก็คือ ตัวนี้ครับ อันนี้คือดอกตาร์เกลียว M10 นะครับ แต่ผมดูจากเกลียวเขาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอยู่ประมาณ9มิล10มิลนะครับ แต่ว่าผมใช้ประมาณ10 M10 เนี่ยมันได้ มันใส่น็อตได้กันอยู่ได้อยู่นะครับ นี่ดูชัดๆครับ นี่คือเกลียว M10 นะครับ โอเค แล้วก็ส่วน เครื่องผมใช้ตัวไขควงกระแทกของโอซุกะนะครับ OCID 821 นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ประจำกายผมอยู่นะครับ โอเคเรามาเริ่มตาร์ฟกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่ น็อตเทียบให้ดูนี่ นี้ของที่โรงงานให้มาครับ มันจะเข้าได้แค่นี้ ครับ นะมันจะมีบางจุดที่มันเข้าไม่ได้ นี่ตอนนี้เริ่มแน่นละ ตอนนี้เริ่มแน่นละ นี่ครับแต่ปัญหาตอนที่เราคลายออกเนี่ยมันจะเริ่มแน่นละ มันเอาออกไม่ได้บางทีเราย้ำเข้าไปแน่นๆเนี่ยออกไม่ได้เลยนะครับ อย่างนี้ตาบเลย ผมตาบหมดนะครับอันไหนเป็นเกลียวผมตาบหมดอะตู้ชไนตรงชไนเดอร์ผมตาบหมดอะ โอเค นี่ครับ ตาบให้หน่อยนึงให้มันหลวมๆหน่อย เราเพิ่มเกลียวลงไปข้างล่างนะครับให้มัน อันนี้เกลียวเดิมที่โรงงานให้มานะประมาณ 3-4 เกลียวนะอันนี้ ส่วนตรงนี้เป็นเกลียวที่ผมตาบใหม่นะครับลึกเข้าไปเลยลึกเข้าไปในเลยนะครับ นี่ ตาบหมดเลย โอเค เสร็จแล้วเราลองใส่น็อตดูนะครับ นี่น็อตลงไปปึ๊บนี่ ใส่ง่ายเลยครับ แน่นด้วย นี่ นะครับแน่นแน่นปึ๊ก นี่แน่นหมดเลย ครับน้ำเข้าไม่ได้แล้ว โอเคครับสำหรับ ท่านที่ อยากได้หัวตาร์ฟนะครับเดี๋ยวทักเข้ามาในส่วนตัวผมได้นะครับแล้วก็ ส่วนใน TikTok นะครับเดี๋ยวผม ใน TikTok เนี่ยผมจะ ปักตะกร้าไว้นะครับ ซื้อเป็นชุดคุ้มกว่านะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ